บอกหันมาดูกล้องหน่อยพวกนั้น แล้ว เจ๊เอ๋ เอ๊ะ อาตีว่าไงอาตี
ด่านสองแล้ว ด่านสองอะเริ่มมีปีศาจแล้วนะ ขายดอกเล็ก อะไรฮะ อ่ะ ปอยรู้ว่านี่ด่านสองมันมีปีศาจแล้วนะเรายังไม่ได้หมัด ต้องได้หมัดกับแม่มดก่อน เนี่ยเรายังไม่ได้หมัด เนี่ย เราอยู่ไหนแล้วนี่เออเนี่ยอยู่ เออ เนี่ยต้องไปแล้ว เอ้ย เอ้ย พอถึงเนี่ยกระโดดข้ามกระโดดข้าม เจอแม่มด สมมติสมมติก็ได้พลังแล้วนะสมมติเจอแม่มดแม่มดก็ได้พลัง เนี่ยแล้วเราก็เดินไป เดินไปดิ เดินต่อ
เดินไม่ตายแล้วสองคืนแล้ว
เดินไปต่อนี่แค่เนี่ยด่านสามมันง่ายง่ายเนาะด่านสามง่าย ตกลงด่านสี่แล้วเราต้องไปช่วยปล่อยพลังแล้วพลังมันจะช่วยเรา ไอ้ตา
ตอนนี้มันเป็นดักแด้ใช่ปะ ระยะไข่ เสียงอะไรวะ
นก
คล้ายๆที่บ้านเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่มันใหญ่กว่าเยอะ
พญากระรอกเหลือง
อันนี้มันใหญ่กว่า
กัดกระรอกบ้านกูเปล่า พญากระรอกเหลืองมันบอก สวยว่ะ มีตัวข้างในตัวนึงเนี่ย
พญากระรอกเหลือง
มาแล้วมาทางนี้แล้วลุงมันมา
โอ้โหมาจูงนี้เลยว่า
เสือ
มันหลุดทำไงวะเนี่ย
มันไม่กัดหรอก
มันหลุดทำไงวะเนี่ย
กาทั่ว
แล้วกรงนี้อะไร ต้องใส่เกาะคอ
อืม ดุ
อ๋อนี่ดวง อ๋อนี่
เห็นคนเป็นลายเนาะ
เออ
ตัวไปสูงเกิน นี่
นกอะไร
กิ้งกาอีกัวน่าเนี่ย กิ้งกา กิ้งกาตัวใหญ่ๆนี่ไงนะ
โอ้
อีกัวน่า แพงเลยเนี่ย
ตัวน่าเกลียดจัง
เออ เนี่ยบางคนมันเลี้ยงอะเตี่ย คนมันเลี้ยงมันเดินตามตัวมัน
พลอย
ก็ให้เล่นอยู่แล้ว
ตอนนี้เราเที่ยวอยู่ไอ้เนี่ย
เล่นดิพลอย
เกาะช้าง
พลอย
ตราด จันทร์ตราด
แม่ลืมเอากล้องไอ้ลืมเอากล้องลืมเอาโทรศัพท์ลงมาจากรถอีกแล้ว
ไม่เป็นไรแล้ว
เปิดกุญแจ
บาส
วันนี้แม่
เข้าสิ
ปิดเครื่องทิ้ง
ทางวันหน้า ไม่ต้องเสียดาย มาเที่ยวแล้วไม่เป็นไรหรอก เดินไม่ไหวหรอก
นี่มันทั้งหมดกี่กิโลเนี่ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
เออไปที่วะได้เวลาไปเที่ยวตรงอื่นอีก
เราไปตกลงกันอยู่
ค่าเข้าเท่าไหร่
ถ้าเข้าเจ็ดร้อย
ฮะ
เมื่อกี้
คนละร้อยอ่ะ
คนละร้อย
เจ็ดร้อย
จดไว้นะเดี๋ยวไปเฉลี่ยกัน
นี่อะไรวะเนี่ย
ห้องน้ำไง
อ๋อห้องน้ำ
ห้องประชุมนะ
เมื่อกี้จะมาที่มามา
เรา
พวกบอนไซฮะ โอ้โหนี่ สวยจริงๆนะ อืม
จอถ่ายรูปห้านาทีครับ
อ่าให้จอดเลย อืม อ้าวเร็ว